สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่พี่เพื่อนๆครับ มีพี่ท่านหนึ่งครับที่เลี้ยงไก่สายพันธุ์ดีนะครับ พี่คนนี้แกก็ มาบอกนะครับ วิธีการ ที่จะคัดเลือกหรือดูว่าไก่ตัวไหนเก่งนะครับโดยเฉพาะในไก่ตัวเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าการ ดูไก่นะครับ เรื่องของเก่งไม่เก่งนี้ก็มันเริ่มต้นตั้งแต่นู่นแหละครับเรื่องของการคัดเลือก สายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สายพันธุ์ดีนะครับ มีสกุลนะครับมีประวัตินะครับที่ดีนะครับนำมาผสมพันธุ์กันนะครับเมื่อเราได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีนะครับมาแล้วนะครับเราก็จัดแจงนะครับทำการผสมพันธุ์ นะครับมาอย่างดีจนได้ลูกไก่แบบนี้ออกมานะครับ แต่ในลูกไก่คอกหนึ่งนะครับมันก็จะมีตัวที่เก่งที่สุดนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ตัวเราลงมานะครับตัวที่เก่งที่สุด ก็จะสามารถควบคุมฝูงได้นะครับเรียกว่าเป็นจ่าฝูงนะครับก็คือตัวอื่นก็จะ อยู่ใต้อำนาจนะครับใต้การบังคับบัญชานะครับของไก่ตัวนี้นะครับ คำว่าเก่งที่สุดนี่ก็คงเข้าใจในความหมายนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในเรื่องของไก่สายพันธุ์ดีนะครับ ในฝูงนี้นะครับเป็นไก่ อายุยังไม่เยอะนะครับแต่สามารถที่จะจำแนกว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียได้นะครับมันก็จะมีจ่าฝูงตัวหนึ่งครับที่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ครับเช่นตัวนี้นะครับที่เมื่อกี้ก็ใช้ จะงอยปากไปสะกิดเพื่อนนะครับจนเพื่อนที่กำลังกิน อาหารนะครับก็ต้อง ถอยห่างออกไปนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่า เพื่อนที่อยู่ในฝูงตัวอื่นก็จะถอยห่างออกไปด้วยนะครับก็มาดูก็เป็นไก่ตัวผู้นะครับตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ รูปร่างก็กำลังดีเลยครับก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับซึ่ง จากการที่สังเกตนะครับ ในลักษณะพฤติกรรมแบบนี้นะครับก็มันก็จะพบได้ทั่วไป นะครับใน ไก่ที่เลี้ยงในระบบปล่อยนะครับปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ เรื่องของฝูงไก่นะครับก็จะมีไก่พ่อพันธุ์นะครับที่เป็นตัวคุมฝูงก็คือจ่าฝูงนะครับซึ่งตัวคุมฝูงตัวที่จ่าฝูงก็อาจจะเป็นไก่ที่อายุเยอะกว่าเกิดก่อนนะครับมีความแข็งแรงหรือว่าอาจจะเป็นไก่ที่มีความเก่งนะครับ สามารถที่จะควบคุมไก่ตัวผู้เพศผู้ที่อยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาก็คือไก่ตัวผู้ เขาเรียกว่าเป็นจ่าฝูงซึ่งจ่าฝูงนี้มันก็จะมี ความเก่งนะครับแล้วสามารถควบคุมได้นะครับมีความเก่งมีความแข็งแรงอะไรก็ว่ากันไปนะครับจนสามารถที่จะได้ผสมพันธุ์นะครับกับไก่ตัวเมียที่อยู่ในฝูง ส่วนที่ตัว ถัดรองลงมาก็จะ อยู่ใต้อำนาจของตัวที่เป็นจ่าฝูงแล้วก็ตัวรองมาก็จะมีตัวที่เป็นถัดไปอีกนะครับก็จะเป็นเรื่อยๆแบบนั้นครับก็จะเป็นลำดับต่อไปเรื่อยนะครับเมื่อจ่าฝูง นะครับ ถูกแทนที่ได้ตัวที่เก่งกว่าแข็งแรงกว่านะครับตัวที่เป็นรองนะครับก็อาจจะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแทนได้อันนี้คือเป็นลำดับชั้นของมันนะครับตามที่ผมสังเกตนะครับ ในกลุ่มของไก่ที่เป็นไก่เล็กนะครับก็ ท่านที่เลี้ยงมาก่อนบางท่านก็บอกวิธีการสังเกตว่า มันก็จะมีพฤติกรรมเขาเรียกว่าการแย่งชิงจ่าฝูงนะครับเราก็สังเกตว่าตัวไหนที่ มีลักษณะที่เก่งนะครับมันก็จะ คล้ายๆว่า ทำให้ตัวอื่นนะครับ อยู่ ใต้อำนาจการควบคุมนะครับจนตัวนี้ได้เป็นจ่าฝูงนะครับมันก็จะคุมฝูงทั้งหมดนะครับตัวนี้เขาก็จะมีการนำมาพิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจในการที่จะเก็บไว้นะครับเป็นพ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีต่อไปนะครับอันนี้ก็คือหลักการในการดูว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งในฝูงนะครับก็คือดูตัวไหนที่คุมฝูงได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะ มีความเป็นไปได้นะครับก็อาจจะ ไม่ 100% เพราะว่าบางครั้งการที่ตัวที่เป็นจ่าฝูง ก็อาจจะเป็นตัวที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าสรีระร่างกายที่ใหญ่กว่าอาจจะทำให้มีความสามารถในการควบคุมตัวอื่นได้ใช่ไหมครับตัวที่เก่งกว่าอาจจะเป็นตัวที่เล็กกว่าก็ได้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นจ่าฝูงได้นะครับแต่ก็เป็นหลักการทฤษฎีในการดูนะครับ ภายในฝูงนะครับของไก่เล็กนะครับ มาประกอบการตัดสินใจในการคัดเลือกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีการเล่าต่อกันมานะครับพี่ๆเพื่อนเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าในไก่คอกหนึ่งฝูงหนึ่งนะครับก็จะมีการแย่งกันเป็นจ่าฝูงตัวไหนที่ แข็งแรงสุดเก่งสุดก็จะได้เป็นจ่าฝูงนะครับเราก็เอาตัวนั้นมาเลี้ยงนะครับก็อาจจะเก่งจริงๆตามนั้นนะครับหรืออาจจะโตมาแล้วเป็นหนุ่มแล้วเอาไปประกวด แข่งขันก็อาจจะไม่ได้เก่งเหมือน ไก่ ตอนที่เป็นไก่ตัวเล็กก็ได้นะครับมันก็ ว่ากันยากนะครับแต่อันนี้ก็มาเล่าสู่ท่านฟังนะครับพี่ๆเพื่อนครับคิดเห็นว่ายังไงครับเคยสังเกตหรือเปล่าครับเมื่อก่อนผมก็เห็นแต่ คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับก็มีการสังเกตมาตลอดนะครับแล้วก็โตขึ้นมาก็นำมาเลี้ยงก็ผลว่าก็เป็นไก่เก่งจริงๆตามนั้นนะครับก็ลองดูนะครับในฝูงหนึ่งมีไก่ตัวผู้ 2-3 ตัวก็ลองดูครับว่าตัวไหนที่เป็นจ่าฝูงนะครับที่สามารถคุมตัวผู้ ที่เหลือได้ตัวนั้นก็จะเป็นไก่เก่งนะครับจริงแท้ประการใดก็ต้องไปพิสูจน์แล้วครับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับเดินทางไปไหนมาไหนครับขอให้ ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับโชครวยๆหมานครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ